พระมเหสีฉีเฟยจากสกุลลี บิดาเป็นขุนนางในราชสำนัก ระดับขุนนางขั้นสี่ มีความรู้ความสามารถทางด้านประวัติศาสตร์ หญิงสาวสกุลลี เป็นสตรีที่มีความงาม ถูกพระทัยองค์ชายสี่ จึงเป็นที่โปรดปรานอย่างมาก เข้าสู่วังขององค์ชายสี่อินเจิน ในฐานะซื่ออเกอเชอฝูจิ้น พระชายารองของโอรสจักรพรรดิองค์ที่สี่ ในปีคังซีที่สามสิบสี่ ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า พระชายารองสกุลลี ประสูติพระธิดาองค์หญิงรอง เหอซั่วหวายเคอกงจู ในเวลานั้นพระชายาเอกจากสกุลนาล่าเผ่าอูลา ยังไม่มีโอรสธิดา พระชายาเอกจึงรับองค์หญิงรองมาอุปถัมภ์เสมือนเป็นพระธิดาของตนเอง องค์หญิงรองเป็นธิดาองค์โปรดขององค์ชายสี่ ในปีคังซีที่สามสิบหก ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด พระชายารองสกุลลี ประสูติองค์ชายหงเฟิน องค์ชายหงเฟิน สิ้นพระชนม์ตั้งแต่พระชนษาเพียงสองปี ในปีคังซีที่สามสิบเจ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด องค์ชายสี่ได้รับแต่งตั้งเป็นตั๋วหลัวเป้ยเล่อ ปีคังซีที่สามสิบเก้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อย พระชายารองสกุลลี ประสูติพระโอรสองค์ชายหงหยุน องค์ชายหงหยุนสิ้นพระชนม์ขณะพระชนษาได้เพียงสิบปี พระชายารองสกุลลี ยังคงเป็นที่โปรดปรานขององค์ชายสี่เรื่อยมา ในปีคังซีที่สี่สิบสาม ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ พระชายารองสกุลลี ก็ประสูติพระโอรสอีกองค์ คือองค์ชายสามหงสือ ในปีคังซีที่สี่สิบแปด ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า องค์ชายสี่ได้รับแต่งตั้งเป็นเหอซั่วยงชินหวัง หลังจากที่ต้องสูญเสียพระโอรสไปถึงสองพระองค์ พระชายารองสกุลลี จึงเหลือโอรสธิดาเพียงสององค์ คือองค์หญิงรอง และองค์ชายสามหงสือ ในปีคังซีที่ห้าสิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง เมื่อองค์หญิงรองถึงวัยที่จะมีคู่ครอง จักรพรรดิคังซี จึงได้เตรียมหาคู่เพื่อเสกสมรสให้กับองค์หญิงรอง เนื่องจากองค์หญิงรอง เป็นพระธิดาองค์เดียวที่มีพระชนชีพอยู่จนถึงโต องค์ชายสี่จึงไม่ประสงค์ให้พระธิดาที่เหลือเพียงองค์เดียวในเวลานั้น ต้องอยู่ห่างไกลเกินไป จึงทูลขอให้จักรพรรดิคังซี เลือกหาราชบุตรเขยที่อยู่ใกล้และเหมาะสม จักรพรรดิคังซีเห็นด้วย จึงเลือกราชองครักษ์ชิงเต๋อ สังกัดกองธงขาวจากสกุลนาล่า พระญาติห่างๆของพระชายาเอก เพื่อให้เป็นราชบุตรเขยตัวหลัวเอ๋อฟู่ และแต่งตั้งให้องค์หญิงรอง เป็นตัวหลัวเก๋อเก๋อ เนื่องจากกำเนิดจากพระชายารอง เรื่องการเสกสมรส ได้สร้างความไม่พอใจให้กับพระชายารองสกุลหลี่ พระนางประสงค์จะให้องค์หญิงรอง ได้เสกสมรสกับเชื้อพระวงศ์ชาวมองโก แต่ชิงเต๋อเป็นเพียงชาวแมนจูที่สืบเชื้อสายมาจากเชื้อพระวงศ์ ทำให้พระชายารองสกุลหลี่ กับองค์ชายสี่ต้องขัดเคืองใจกัน เพราะการแต่งงานกับเชื้อพระวงศ์จะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย พร้อมด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ ถ้าหากได้แต่งไปมองโก พระนางก็จะได้รับการเชิดหน้าชูตา อำนาจการสนับสนุนจะมากขึ้น เรื่องนี้ทำให้องค์ชายสี่ไม่พอใจ มองว่าพระชายารองทำตัวทะเยอทะยาน มักใหญ่ใฝ่สูง แสวงหาอำนาจ จากที่เคยรักและเมตตาพระนาง ก็กลับกลายเป็นความชิงชัง เมื่อใกล้วันเสกสมรส องค์ชายสี่ก็สอนองค์หญิงรองเรื่องการครองเรือน ให้ประพฤติตนเช่นเดียวกับพระชายาเอกที่เลี้ยงดูองค์หญิงมา ก่อนการเสกสมรสสองเดือน จักรพรรดิคังซีได้แต่งตั้งให้องค์หญิงรอง เป็นเหอซัวเก๋อเก๋อ หมายถึงพระธิดาโดยสายโลหิต แห่งเจ้าฟ้าโดยสายโลหิต ที่เสมือนเกิดจากพระชายาเอก และแต่งตั้งให้ชิงเต๋อ เป็นเหอซัวเอ๋อฟู่ ราชบุตรของเจ้าฟ้าโดยสายโลหิต แม้องค์หญิงรองและราชบุตรเขย จะเสกสมรสไปแล้ว แต่ความบาดหมางใจระหว่างองค์ชายสี่และพระชายารองยังคงมีอยู่เช่นเดิม ในปีคังซีที่ ห้าสิบหก ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด องค์หญิงรองก็สิ้นพระชนม์ ขณะพระชนษาเพียง ยี่สิบสอง ปี ทำให้องค์ชายสี่เสียพระทัยเป็นยิ่งนัก ที่ต้องสูญเสียพระธิดาสุดที่รักไป ในปีคังซีที่ หกสิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง จักรพรรดิคังซีเสด็จสวรรคต องค์ชายสี่อินเจิน ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิ ใช้ชื่อรัชศกประจำพระองค์ว่ายงเจิ้ง ในปียงเจิ้งที่หนึ่ง เดือนสาม ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยี่สิบสาม จักรพรรดิยงเจิ้ง สถาปนาย้อนหลังให้องค์หญิงรอง เหอซั่วเก๋อเก๋อ พระธิดาที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว เป็นเหอซั่วหวายเคอกงจู ในปียงเจิ้งที่หนึ่ง เดือนสิบสอง จักรพรรดิยงเจิ้ง แต่งตั้งตำแหน่งวังหลังอย่างเป็นทางการ พระชายาเอกจากสกุลนาล่าเผ่าอูลา ได้รับแต่งตั้งเป็นฮองเฮา พระชายารองสกุลเหนียน เป็นพระมเหสีเอกกุ้ยเฟย พระชายารองสกุลหลี่ เป็นพระมเหสีฉีเฟย พระอนุชายาสกุลหนิวฮู่ลู่ เป็นพระมเหสีซีเฟย พระอนุชายาสกุลซ่ง เป็นพระชายาเหมาผิน และพระอนุชายาสกุลเกิง เป็นพระชายาหยูผิน การแต่งตั้งในครั้งนั้น ได้สร้างความไม่พอใจให้กับพระมเหสีฉีเฟย เนื่องจากพระนางเป็นพระชายารององค์แรก ที่เข้าสู่วังขององค์ชายสี่ อีกทั้งยังมีโอรสธิดาถึงสี่พระองค์ แต่กลับได้รับแต่งตั้งเป็นเพียงพระมเหสีชั้นเฟย ขณะที่พระชายารองสกุลเหนียน กลับได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสีชั้นกุ้ยเฟย ทั้งๆที่เข้าวังมาทีหลัง พระชนสาก็น้อยกว่า โอรสทั้งสามพระองค์ที่ประสูติจากพระนาง ก็ประสูติก่อนโอรสของพระชายารองสกุลเหนียน อย่างน้อยจักรพรรดิยงเจิ้ง ก็ควรแต่งตั้งให้ทั้งสองมีตำแหน่งเท่ากัน ในปียงเจิ้งที่สอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ จักรพรรดิยงเจิ้ง แต่งตั้งพระมเหสีซีเฟยจากสกุลหนิวฮู่ลู่ เป็นพระมเหสีเอกซีกุ้ยเฟย เทียบเท่าพระมเหสีจากสกุลเหนียน และแต่งตั้งพระชายาหยูผินจากสกุลเกิง ให้เป็นพระมเหสีหยูเฟย ยิ่งทำให้พระมเหสีฉีเฟยโกรธหนัก แทนที่ตำแหน่งกุ้ยเฟยจะเป็นของพระนาง กลับถูกข้ามหน้าข้ามตา จึงยุยงให้องค์ชายหงสือพระโอรส เอาใจออกห่างจักรพรรดิยงเจิ้งพระบิดา แล้วหันไปสนับสนุนองค์ชายแปด พระอนุชาของจักรพรรดิยงเจิ้ง พระมเหสีฉีเฟย คอยให้นางกำนัลไปสืบข่าวจากตำหนักต่างๆ และส่งข่าวให้องค์ชายหงสือ นำไปบอกองค์ชายแปด ยิ่งทำให้จักรพรรดิยงเจิ้งทรงพิโรธหนัก ในปียงเจิ้งที่สี่ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก องค์ชายแปด องค์ชายเก้า และขุนนางบางส่วน ถูกจับข้อหาทุจริตเงินหลวง จึงถูกจับคุมขัง ปลดออกจากฐานันดรศักดิ์ และยึดทรัพย์สินทั้งหมด ส่วนองค์ชายหงสือ ถูกปลดเป็นสามัญชน แล้วขับออกจากพระราชวัง ให้ไปอยู่กับหลิวชินหวัง องค์ชายสิบสองในรัชกาลคังซี ในปียงเจิ้งที่ห้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยี่สิบเจ็ด องค์ชายหงสือก็สิ้นพระชนม์ขณะพระชนษา ยี่สิบสาม ปี หลังสูญเสียพระโอรสที่เป็นความหวังสุดท้าย พระมเหสีฉีเฟยก็เหมือนไร้ที่พึ่งทางใจ แม้พระมเหสีจะไม่ได้ถูกถอดยศ แต่ก็ไม่ได้รับการสถาปนาให้มีตำแหน่งที่สูงขึ้น ในสายตาของจักรพรรดิยงเจิ้ง พระนางกลายเป็นคนไม่มีตัวตน เมื่อจักรพรรดิยงเจิ้งไม่สนใจ คนในวังจึงไม่มีใครยุ่งเกี่ยวกับพระนาง ในปีเฉียนหลงที่สอง เดือนสี่ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด พระมเหสีฉีเฟยก็สิ้นพระชนม์ พระศพตั้งอยู่ในสุสานไท่หลิง เมืองยี่ซวน มณฑลเหอเป่ย